สวัสดีครับ พามากินมาม่าถาดเบ้อเร่อนะครับ ถาดอย่างใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ มาม่าถาดใหญ่นะครับ แล้วก็ผักรวม ผักทุกชนิดนะครับ เนี่ย ถั่วพู หมากถั่วพูบ้านเฮาครับ หมากมะระ มะระน้อยเนี่ยขมปี๋ดเลยเด้ มะระขี้นก มะระขี้นกนะครับ อันนี้ก็กระเจี๊ยบนะครับ จะกินแกล้มกับมาม่า มาม่าเนี่ย ผมต้มใส่อันนี้นะครับ ใบหม่อน นี่ครับ ใบหม่อนครับ นะครับ แล้วก็มีแครอท หมูสับ ใส่ไข่นำนะครับ แครอทนะครับ มาม่าถาดใหญ่นะครับ คิดว่าต้องแซ่บนะครับ เพราะว่าผักรวมหลาย ผมบ่ใส่ชูรส และก็บ่ใส่เครื่องปรุงมาม่าเด้ครับ ผมใส่ซอสกับไอ้ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวครับ ซอสกับซีอิ๊วขาวสองอย่าง แล้วก็ใส่ผักต่างๆ ผักรวมนี่ครับ จั่งซี้ครับ ใส่แครอท ใส่หมูสับ น้ำซุปก็โอเคเลยแหละครับ เพราะว่าถ้าเรากินมาม่าแบบใส่เครื่องปรุงของเขาเลยน่ะ ก็แซ่บนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันมีผงชูรสนะครับ การกินผงชูรสหลาย มันเป็นการสะสมนะครับ บ่ค่อยถูกธาตุผมปานใดนะครับ ก็เลยกินแบบหวานแหละครับผม บ่แซ่บสิให้มันฮู้ไปติแหละเนาะ แนวใส่ใบหม่อน ใบหม่อนเนี่ย เดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งนะครับ มันจะเป็นจั่งซี้ครับ บ่แม่นว่าบ่ฮู้ใบหม่อนเลยครับ เอาให้เบิ่งซื่อๆ ว่า นี่ครับ ผมเก็บมาเป็นถุงบักใหญ่เลย เอามาต้มเป็นน้ำสมุนไพรนำ กินเช้าแลง มีประโยชน์นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ใบหม่อนนะครับ แล้วก็มาต้มใส่มาม่ากับเข้าท่า เฮ็ดเป็นคล้ายๆ น้ำซุปนะครับ ต้มใบหม่อนใส่ครับกระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูเฮ็ดเป็นน้ำสต๊อกไว้นะครับ เวลาเฮ็ดกับข้าวทุกครั้งเนี่ย ใบหม่อน แล้วก็กระดูกหมู แครอท หรือว่าผักรวมหยังจั่งซี้ ต้มเป็นน้ำซุป เฮ็ด แล้วก็ใส่ เฮ็ดน้ำสต๊อกเก็บใส่ตู้เย็นไว้ครับ ยามเวลาเราจะมาทำกินอีกแต่ละครั้งเนี่ย เฮากะไอ้นั่น เอามาเทเฮ็ดเป็นน้ำซุปน้ำสต๊อกไปเลยครับผม ก็หวานนี่แหละ ผมบ่ใส่ชูรสเด้ซุมื้อครับผม ใช้แบบนี้นะครับ ใช้น้ำสต๊อกอย่างนี้นะครับ มา จะมากินกันนะครับ เช้านี้นะครับ กินแต่เช้า เพราะว่าผมต้องออกรถแท็กซี่แต่เช้านะครับ เมื่อกี้ออกกำลังกายไปแล้วนะครับ ออกกำลังกายทุกเช้า ผมจะวิ่งรอบห้องนะครับ วิ่งรอบห้องนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราได้ตื่นตัวนะครับ ตื่นโตนะครับ ร่างกายเราตื่นโตแล้วก็ได้สุขภาพนะครับ วาดว่าละแนวหมู่นี้ถ้าผู้ใดทำดีกับตัวเองก็ได้ดีกับตัวเองนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ครับ แซ่บอยู่ครับ กินเพื่ออยู่ ถ้ากินบ่หมดก็เอาไว้กินบัดรุ่นก็ได้ แต่คิดว่าหมดดอกมาม่ายามเช้ากินหลายเท่าใดก็บ่เป็นหยัง ตอนเช้าๆนะครับ กินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ หมากกระเจี๊ยบ ไม่ต้องต้ม กินสดๆเลย ผักกาด ผักกาดหรือสลัดแก้วก็บ่รู้ครับ นี่ครับ ซื้อมาเมื่อวาน เพิ่นขายถูก เพิ่นใกล้สิปิดร้าน เพิ่นก็เลยขายให้แค่ 20 บาท สองหัวบักใหญ่เลย นี่สดๆกรอบๆเลย เพิ่นบอกว่าให้กินผักหลายๆนะครับ มันก็หวาน น้ำใบม่อนกับแครอทนะครับ มะระขี้นกลูกน้อยๆ ขมแฮงกว่าทุกแบบลูกใหญ่ๆนะครับ มันจะมีแบบใหญ่ๆกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ครับ กรอบ อาหารเนี่ย หรือว่ากับข้าวเนี่ยครับ สิแซ่บบ่แซ่บอยู่ที่ปากเฮาเฮ็ด ที่ปากเฮากิน จากการทำ เฮาเฮ็ดถูกปากเฮา นั่นล่ะคือตัวเฮาเฮ็ดแซ่บที่สุดครับ คนอื่นเนี่ยอาจสิเฮ็ดบ่ถูกปากเฮาดอก ตัวเฮาเท่านั้นที่เฮ็ดถูกปากเฮาที่สุดนะครับ ที่เฮ็ดแซ่บที่สุด เฮ็ดไป ปรุงไป ชิมไปนะครับ บางคนเพิ่นมักใส่เครื่องปรุงหลากหลาย ใส่ชูรส ใส่ชูรส ใส่นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ใส่ไป เขาก็แซ่บเขาอะนะครับ แต่ผมบ่ค่อยกินชูรส เพราะว่าผมบ่ค่อยถูกธาตุนะครับ ความดัน เบาหวานอยู่ในนี้นะครับ ก็เลยค่อนข้างอยากเลี่ยงๆอาหารพวกนี้นะครับ สมุนไพรมะระ แก้ความดันได้แล้ว ลดน้ำตาลในเลือดได้ระดับหนึ่งครับ สำหรับพวกกลุ่มคนเป็นเบาหวานเนี่ยก็ใส่ได้อยู่นะครับ ว่าไปตามเพิ่น ตามเพิ่นวิจัยออกมานะครับ อาหารทุกอย่าง มีทั้งคุณและก็โทษ ทุกอย่าง ถ้าแม่นกินหลาย รับประทานหลาย รับประทานมากเกินไปนะครับ ก็เป็นโทษกับเฮาครับ ถ้าเฮากิน กินแต่พอดี กินให้เป็นยา ทุกอย่างดีนะครับ